เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเพราะรถที่ติดกล้องบีบแตรไปนะครับแต่ว่าหนุ่มหัวร้อนครับแพ้เสียงแตรครับไม่พอใจก็เลยลงมาต่อว่าครับ ก่อนนึกว่าเรื่องมันจะจบไปแล้วครับ แต่ว่าเรื่องก็ไม่จบแค่เพียงเท่านี้ครับ
เขาก็
อ่า
กำลังขับรถตามอยู่ค่ะตอนนี้
อืม แล้วหนูอยู่ตรงไหนของบ้านพุแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนูอยู่ตรงถนนวโรราชค่ะ
หนูขับมาที่ป้อมที่เซาซีได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เขากำลังตามหนูอยู่เลย
ขับมาที่ป้อมตรงนั้นใกล้ที่สุดเลยก็คือขับมาที่ป้อมเซาซีเลย
ได้ค่ะ ตรงอ้อมเซาซีตรงที่ต้องหนูต้องไปยูเทิร์นตรงนู้นใช่ไหมคะ
ครับผมมาขับแล้วมาจอดที่หน้าป้อมเลย
ได้ค่ะหนูกำลังไปหาเขา
ดูซิ ว่าจะมีปัญหาอะไรไหม
เขาตามท้ายแบบติดเลยค่ะ
นะ ครับ
น่ากลัวมาก
ครับเดี๋ยวจะบอกให้ จะบอกให้เจ้าหน้าที่เขารอพบหนูที่ป้อมเซาซี
ได้ค่ะ พี่ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เขาตามติดเลยอ่ะ
ครับ ตามมาให้เขาตามมานะเดี๋ยว จดป้ายทะเบียนอะไรจดจำป้ายทะเบียนไปด้วยแล้วก็มาแจ้งความทีเดียวเดี๋ยวให้พบตำรวจที่ป้อมเซาซีก่อนนะ
ได้ค่ะพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ที่ไหน พี่ที่ อ๋อ หนูเลี้ยวขวามาแล้วงั้นเดี๋ยวหนูยูเทิร์นก่อนนะ ค่ะพี่ ตอนนี้หนูอยู่แยกโบ้หมอค่ะ แต่ว่าหนูต้องไปยูเทิร์นก่อนถ้าหนูจะถึงที่ป้อมอ่ะ หนูอยู่หน้าโบ้หมอค้าเหล็กค่ะ ตรงไฟแดงนี่ ตรงไฟแดงชายสีนี่ แต่มันไฟเขียวแล้วอะพี่ เดี๋ยวหนูไปยูเทิร์นก็ได้ เขาตามหลังติดๆเลย รู้จักค่ะ พี่คะ พี่ช่วยออกมาหาได้ไหมคะ หนูเข้าเลี้ยวเข้าปั๊มแล้ว
ตอนนี้อยู่ในปั๊มเนี่ยเดินเข้ามันเลย
เลี้ยวเข้ามาเร็ว
อยู่ตรงไหนไหน
แล้วพีทีเขาทำใหม่อ่ะ
รถบีบรถไหม บีบรถไหม
ใช่ค่ะ ใช่ พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
มีรถจอดตรวจจอดงานจอดมาเลยก็ได้
พี่นี่ไงคนที่ขับตามหนูเนี่ยอยู่ข้างหลังค่ะ